การแข่งขันที่ทั่วทั้งเอเชียจับตามองอยู่ในเวลานี้คือศึกฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีรายการที่ 2 ของเอเชีย 2N Asian Women's U16 ซึ่งเกมที่สร้างความตื่นเต้นอย่างมหาศาลในค่ำคืนนี้คือการพบกันระหว่างทีมชาติไต้หวัน Chinese Taipei และทีมชาติไทย Thailand ที่สนามกลางในเมืองหนึ่งของเอเชียตะวันออก บรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวัง เสียงเชียร์ดังสนั่นจากทั้งสองฝั่ง และความมุ่งมั่นของนักเตะสาววัยเยาว์ที่ต่างต้องการพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองในระดับทวีป เกมเริ่มต้นขึ้นในช่วงเย็นที่อากาศเย็นสบาย ทั้งสองทีมลงสนามด้วยชุดแข่งสีประจำชาติ ไต้หวันในชุดสีน้ำเงินเข้มส่วนไทยมาในชุดสีแดงสดที่ดูโดดเด่นในสนาม แค่เสียงนกหวีดเริ่มเกมก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงเชียร์ที่กระหึ่มจากแฟนบอลบนอัฒจันทร์ นักเตะทั้งสองทีมต่างเปิดเกมรุกใส่กันอย่างไม่เกรงกลัว แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเก็บ3แต้มสำคัญเพื่อสร้างความได้เปรียบในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติไทยเริ่มต้นเกมได้อย่างมั่นใจ กองกลางอย่าง ชนทิชาศรีวิเศษ คุมจังหวะบอลได้ดีใช้ความเร็วและเทคนิคในการพาบอลเข้าสู่แดนหน้า ขณะที่กองหน้าตัวเก่ง วริศราอินแก้ว พยายามหาช่องยิงอยู่ตลอดเวลาด้านไต้หวันเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า ใช้การเคลื่อนที่และการผ่านบอลสั้นเร็วเป็นจุดแข็งในการเจาะแนวรับของไทย เกมในช่วง 10 นาทีแรกเต็มไปด้วยจังหวะสวนกลับที่ตื่นเต้นเร้าใจ แฟนบอลทั้งสองฝั่งแทบไม่ได้หยุดหายใจ นาทีที่ 15 ไทยได้ลูกฟรีคิกระยะอันตรายจากจังหวะที่ณัฐสุดาพันงาม ถูกทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษกองกลางคนเก่ง พิมพ์ชนกโกมลมาน วิ่งเข้ามาปั่นโค้งด้วยเท้าขวา บอลพุ่งไปชนคานเสียงดังสนั่นก่อนกระเด้งออกมาอย่างน่าเสียดาย แฟนบอลไทยถึงกับลุกขึ้นปรบมือให้ในความเฉียบขาดของจังหวะนั้น แต่โชคยังไม่เข้าข้าง ไต้หวันพยายามตอบโต้ทันทีพวกเธอมีดาวรุ่งที่เล่นได้อย่างโดดเด่นคือ หลี่หยุนฉี ปีกขวาความเร็วสูงที่สร้างปัญหาให้แนวรับไทยอย่างมาก เธอใช้สปีดหนีแนวรับไทยเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนเปิดบอลเรียกเข้ากลาง แต่กัญญาวีคำดี กองหลังตัวกลางของไทยยืนตำแหน่งได้ดีและเคลียร์ทิ้งออกไปอย่างเฉียบขาด เกมดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเข้มข้นจนผู้ชมแทบละสายตาไม่ได้ นาทีที่ 25 ไทยได้เฮเมื่อ วริศราอินแก้ว หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งเรียดเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงาม ทีมชาติไทยออกนำ1-0เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังสนั่นทั่วสนาม นักเตะไทยรีบวิ่งเข้าไปกอดกันกลางสนามด้วยความดีใจ โค้ชสาวของทีมไทยยกนิ้วโป้งให้ลูกทีมจากข้างสนามด้วยรอยยิ้ม แต่ความดีใจอยู่ได้ไม่นานเมื่อไต้หวันใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีในการตีเสมอจากจังหวะเตะมุมทางซ้าย หลี่หยุนฉี เปิดเข้ามาในกรอบ เฉินยู่หลิง ขึ้นโหม่งเต็มหัวบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ 1-1 แฟนบอลฝั่งไต้หวันเฮกันลั่นไม่แพ้กัน บรรยากาศในสนามกลับมาสูสีอีกครั้ง จากนั้นเกมยังคงดุเดือดไทยพยายามครองบอลและต่อบอลสั้นเพื่อหาจังหวะเข้าทำ ส่วนไต้หวันใช้การสวนกลับเร็วเป็นอาวุธหลัก นาทีที่ 35 กัญญาวีคำดี ต้องโชว์ซูเปอร์บล็อกช่วยทีมไม่ให้เสียประตูเพิ่มหลังจากที่หลี่หยุนฉีได้ยิงจ่อๆในเขตโทษแต่เธอยืนขวางได้อย่างยอดเยี่ยม ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ 1-1 ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ไม่ขาดสาย ครึ่งหลังเริ่มต้นทีมไทยมีการปรับเกมเพิ่มพลังรุก สุชาดาจันทรา ถูกส่งลงมาแทน ณัฐสุดา เพื่อเพิ่มความเร็วทางริมเส้นไทยบุกหนักตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง นาทีที่ 52 พิมชนก ได้ลองยิงไกลอีกครั้งบอลพุ่งแรงแต่ข้ามคานไปนิดเดียว ไต้หวันตอบโต้ทันทีโดยการยิงสวนจากระยะ 25 หลาแต่ผู้รักษาประตูไทย จิตติมาศรีเพนปัดได้อย่างสุดยอด ช่วงกลางครึ่งหลังทั้งสองทีมเริ่มชะลอเกมเล็กน้อยเพื่อรักษาพลัง นักเตะเริ่มมีอาการล้าแต่ความมุ่งมั่นไม่ลดลงเลยไทยยังคงพยายามครองบอลในแดนกลาง ชนทิชา และพิมชนก ประสานงานกันได้ดีส่งบอลขึ้นหน้าได้ต่อเนื่องในนาทีที่ 68 แฟนบอลไทยได้ลุ้นอีกครั้งเมื่อ สุชาดา เปิดบอลจากริมเส้นให้ วริศรา ขึ้นโหม่งแต่บอลเฉี่ยวเสาไปนิดเดียว ในช่วงท้ายเกมความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไต้หวันเริ่มเปิดเกมรุกเต็มที่หวังแซงนำ แต่ไทยยังตั้งรับเหนียวแน่นและอาศัยจังหวะสวนกลับนาทีที่ 80 เกมพลิกเมื่อ สุชาดาจันทรา ใช้ความเร็วกระชากบอลหนีแนวรับไต้หวัน2คน ก่อนเปิดเรียกเข้ากลาง วริศราอินแก้ว วิ่งเข้ามาแปเน้นๆบอลเสียบเสาแรกอย่างเฉียบขาดทีมชาติไทยขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 เสียงเฮดังสนั่นอีกครั้งทั่วสนาม ข้างสนามโค้ชและผู้เล่นสำรองของไทยกระโดดดีใจกันอย่างเต็มที่ เหลือเวลาอีกเพียง 10 นาทีสุดท้าย ไต้หวันพยายามเร่งเครื่องอย่างเต็มกำลัง พวกเธอมีโอกาสทองในนาทีที่ 88 จากการยิงของหลี่หยุนฉี แต่จิตติมา นายทวารสาวของไทยพุ่งเซฟไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ สุดท้ายเสียงนกหวีดหมดเวลาสิ้นสุดการแข่งขัน ทีมชาติไทยหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีเฉือนชนะทีมชาติจีนไทเปไปอย่างสุดมัน 2-1 คว้าชัยชนะสำคัญในเกมนี้ได้สำเร็จ นักเตะไทยกอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ ขณะที่แฟนบอลชาวไทยที่ติดตามถ่ายทอดสดต่างส่งข้อความแสดงความยินดีผ่านสื่อออนไลน์อย่างล้นหลาม หลังจบเกมโค้ชทีมชาติไทยกล่าวชื่นชมลูกทีมว่า ทุกคนสู้เต็มที่ไม่ยอมแพ้แม้ต้องเจอกับทีมที่มีร่างกายแข็งแกร่งกว่า เราพิสูจน์แล้วว่าความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้สามารถพาเราไปได้ไกล คำพูดนั้นสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของฟุตบอลหญิงไทยรุ่นใหม่ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ในอีกด้านหนึ่งสื่อไต้หวันเองก็ชื่นชมการเล่นของทีมชาติไทย โดยระบุว่าแม้จะเป็นทีมที่อายุน้อยกว่าและมีรูปร่างเล็กกว่า แต่กลับแสดงให้เห็นถึงความเร็ว ความเข้าใจเกมและการเล่นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม พวกเขายังยกให้ วริศราอินแก้ว เป็นดาวเด่นของแมตช์นี้หลังจากยิงได้ 2 ประตูเต็มๆ ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นใจให้กับทีมชาติไทยเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อแรงบันดาลใจของเยาวชนหญิงทั่วประเทศให้ลุกขึ้นมาฝึกฝนและฝันที่จะติดทีมชาติในอนาคต การแข่งขันในระดับเอเชียถือเป็นเวทีสำคัญที่ช่วยยกระดับมาตรฐานฟุตบอลหญิงไทยไปอีกขั้น และสำหรับแฟนบอลที่ได้ชมเกมแบบสดๆ ผ่านทางออนไลน์หรือถ่ายทอดสด Watch Along and Live Reaction ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือหนึ่งในเกมที่สนุกที่สุดของทัวร์นาเมนต์ ความดุเดือดความเข้มข้นและหัวใจของนักเตะทั้งสองทีมทำให้ทุกนาทีของเกมนี้เต็มไปด้วยความหมาย สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่หลังเกมไม่ใช่แค่ชัยชนะของไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นความทรงจำที่งดงามของเยาวชนหญิงที่ได้แสดงให้โลกเห็นว่าพวกเธอก็มีความสามารถไม่แพ้ใคร นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของฟุตบอลหญิงไทยที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง และมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จในระดับเอเชียและระดับโลกในอนาคตอย่างแน่นอน